สวัสดีครับผมภูมิรถสวยกลับมาอีกแล้วนะครับ บอกกันเลยวันนี้ครับ เราก็มีรถตีเทิร์นนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับผมมากันอีกแล้วนะครับ บอกได้เลยว่ารถของภูมิรถสวยนะครับ สุดแน่นอนนะครับ วันนี้เจอกับเจ้า isuzudmax นะครับ เป็นตัวแคปเตี้ยนะครับ เครื่องยนต์ 2005 ปี 2015 นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ราคานะครับ 220,000 มีทอนแน่นอนนะครับ โอ้โห บอกเลยรถปี 15 200,000 นิดๆ บอกเลยว่าสุดแน่นอน เชิญชมเลยครับ คันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นตัว S นะครับ นี่กระจังหน้าเดิมๆโรงงานครับ สีสันรอบคันนะครับคันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราขายตามสภาพเป็นรถตีเทิร์นนะครับ เดี๋ยวเชิญชมด้านข้างเลยครับ นี่ ก็ตามสภาพนะครับ รถถือว่า ภายนอกอาจจะสีไม่เท่าไหร่ แต่ได้แบบรถเดิมๆรถไม่ขยับอย่างเงี้ย นี่คันนี้แถมฟรีนะครับ ล้อแม็กขอบ 18 นะครับผม ยางใหม่สีเส้นด้วย โอ้โห นะครับ แต่สีสันต้องมีเก็บงานบ้างนะครับ นี่ แต่ถ้าถามว่าลูกค้าที่ซื้อไปใช้งานนะครับ ถือว่าถามว่าน่าเกลียดไหมผมว่าไม่น่าเกลียดนะ เพราะว่าไปใช้เข้าไร่เข้าสวน ซื้อให้คนงานใช้หรือว่าจะซื้อไปแบบ ใช้ในกิจการนะครับ ไม่ต้องดูแลเยอะนะครับ นี่บอกเลยคันนี้ที่แพงเพราะอะไรรู้ไหม พี่ก็รู้ว่าหนูมีใจ แต่หนูรู้ไหมพี่มีเมียแล้วโอ้โหสติกเกอร์นี้นะครับ ถ้าใครขอซื้อนอกนะครับ ขายเลย 5,000 นะครับ หยอกหยอกหยอกนะครับ FC แต่ซื้อคันนี้แถมมาเลย นี่กันชนท้ายมีให้ครับ ช่วงล่างนี่ถือว่าเงียบๆนิ่งๆเลยครับอันนี้ถือว่าใช้ได้เลย ไปต่อเลยครับ นี่ภายนอกมีไฟท้ายแตกด้วยนะครับข้างนี้นี่ให้ดูตามนะครับแต่รถคันนี้ จุดเด่นมันอยู่ที่ รถเดิมๆจากโรงงานนะครับน็อตไม่ขยับเชิญชมด้านในเลยครับ ย้ำนะครับคันนี้ได้ปี 2015 เป็นตัว Minor Change นะครับมีแอร์แบ็กซ้ายขวานะครับวิทยุมีให้แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 350,000 กว่ากิโลนะครับ ภายในก็ถือว่าไม่ได้ช้ำมากนะครับนี่ถือว่าใช้ได้เลยอ่ะและอย่าง smart cab เปิด cab ได้นะครับตัวนี้นะ ห้องโดยสารก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเชิญชมห้องเครื่องเลยครับนี่ อยากนำเสนอมากเลย วันนี้ตอนเย็นนะครับฝนไม่ตกอากาศค่อนข้างดีนะครับนี่มีนกบินปิ้งปังปิ้งปังด้วยนะวันนี้ นี่นะครับ คันนี้นะบอกเลยว่าถึงรถจะแบบ ตามการใช้งานนะครับนี่แต่คานหน้าไม่ขยับครับ นี่มือกล้องครับเพจเดิมโรงงานครับผมนี่ น็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับฝากระโปรงเดิมโรงงานครับ เครื่องแห้งๆไม่มีเยิ้มครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันดูว่าเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยเครื่องนิ่งอะครับ เครื่องโคตรนิ่งเลยคันนี้นะครับ บอกเลยว่าสุดแน่นอนครับ นี่เครื่องแห้งๆนิ่งๆเลย ตามสไตล์ภูมิรถสวยนะครับ สภาพภายนอกก็ว่าแหละแต่รถต้องขับดีเครื่องแห้งๆนะครับ ขออนุญาตนะฮะดับเสียงเครื่องแล้วมาฟังเสียงราคาเลยเพื่อนครับ ย้ำนะครับคันนี้เป็นเจ้า Isuzu นะครับ ตัวแคป 2.5 ปี 2015 นะครับ รถนะครับขายตามสภาพเพราะเป็นรถตีเทิร์นเข้ามานะครับ ภูมิรถสวยนะครับ ขอเสนอราคาขายแค่ 209,000 บาท ย้ำ 209,000 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อเราได้ทางเบอร์โทรศัพท์ Facebook TikTok Line นะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube นะครับ บอกเลยว่ารถสภาพดีๆ แบบนี้ แต่ราคาขนาดนี้นะครับ หรือว่าใครจะซื้อไปทำกำไรก็พอได้อยู่นะครับคันนี้นะครับ งั้นวันนี้ภูมิรถสวยนะครับ ขออนุญาตนะครับกราบลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ